ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อ นะครับรัฐบาลไทยของวันที่2มกราคม2568พี่น้องนะครับเนาะรัฐบาลไทยก็เริ่ม เป็นงวดแรกพี่น้องพ่อใจดีสิจดสถิติไว้ผลการออกอย่างสิเรียบเรียงให้พี่น้อง เป็นทางการเริ่มต้น คลิปแรก งวดแรกของปี68พี่น้องนะครับ งวดแรกของปี68กับรัฐบาลไทยต่อไปนี้สิเน้นไทยเน้นลาวให้พี่ให้น้อง เอาให้ ชัดเจนพี่น้องนะครับ เอาให้ชัดเจนพี่น้องนะครับ พี่น้องบ่ต้องผิดหวังบ่ต้องเสียใจพี่น้องนะครับพ่อใจดี สิทำให้น้อยที่สุด ให้พลาดน้อยที่สุดพี่น้องนะครับเป็นปีใหม่แล้วเฮาเริ่มต้นกันใหม่พี่น้อง ปีเก่าหมดไปเริ่มต้นปีใหม่วันที่2มกราคม2567พี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวมาลดมาตามต่อกันพี่น้องนะครับว่าแนวทาง ปีใหม่ปี68เฮาสิเป็นแบบใดพี่น้องนะครับ สิเข้าหรือสิหลุดสิหลุดหรือสิเข้างวดแรกของปี68มาพี่น้องเนาะงวดแรกของปี68พ่อใจดีกับรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ ลงรัฐบาลไทยซะก่อนรัฐบาลลาว จังว่ากันพี่น้องจักสิมีบ่มีเด้อวันจันทร์นี่พี่น้องเด้อนะครับมันเป็นปีใหม่พี่น้องนะครับ เพราะว่าไทยก็ยังออกวันที่2เลยพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งเดี๋ยวพ่อใจดี เป็นคลิปแรก เป็นคลิปแรกพี่น้องเป็นคลิปแรกเป็นงวดแรกของปี68เด้อพี่น้องใส่วันที่ก่อน วันที่2วันที่2มค. 25 2568รัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งบนล่าง7กับ9พี่น้องนะครับ พี่น้องครับแนวทางนี่เป็นคลิปแรกงวดแรก ปีแรกปีใหม่ ของวันที่2พี่น้องนะครับ เนาะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ที่ทำให้มันดีที่สุดเริ่มต้นกันใหม่พี่น้องเริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่2 มกราไม่ว่าไทยว่าลาวเนาะ เริ่มต้นกันใหม่พ่อใจดีสิจดสถิติไว้เก่าหลัง ได้เบิ่งกันแน่นอนผลที่ออกเป็นจังใดหลุดจากงวดเข้าจากงวด พ่อใจดีสิเอามาอ้างอิงให้พี่ให้น้องสิจัดระเบียบให้พี่ให้น้องอย่าง เต็มอิ่มเลยพี่น้องนะครับเนาะมันจะได้เบิ่งกันมันบ่ได้ค้นหากันเดี๋ยวจะได้จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยให้พี่ให้น้องพิจารณา เก็บหลักฐานไว้ พี่น้องนะครับ ทั้งไทยทั้งลาวสิพยายามให้มันดีที่สุดหลุดหน่อยที่สุดพี่น้องนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นี่พี่น้องนะครับ สิให้พี่ให้น้องไว้ใจที่สุดเริ่มต้นปีใหม่กันแล้วตั้งใจใหม่ หาวิธีใหม่สู่เขาพี่น้องนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดบ่ได้เขาเสมอไปพี่น้องนะครับ บอกพี่น้องไว้ซะก่อน นะครับเนาะมักกะจัดขัดกะพันพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดมื้อนี้พ่อใจดี มาเสนอรัฐบาลไทย ครั้งแรกชุดแรก งวดแรกของปี68พี่น้องนะครับพ่อใจดีสิไปไกลได้ซ้ำใดเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์สิไปไกลได้ซ้ำใดพี่น้องนะครับสิเป็นจังใดพี่น้องติดตามกันพี่น้องวันที่2 มกราพี่น้อง10 นิ้วพ่อใจดียกขึ้นตัวหัวขอให้พี่น้องอยู่ให้กำลังใจสู้กันต่อไปกับพ่อใจดีเบิ่งพ่อใจดีเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งวิธีการจับคู่ของพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับหยังให้พี่น้อง นะครับ ชุดแรกพี่น้อง7 2 7 3 7 5 7 9พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย ให้พี่น้องพิจารณาเอา นะครับมักก็ค่อยจัดได้พี่น้อง มักกะจัดพี่น้องนะครับขัดกะผ่านพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้บ่มีผู้ใดสามารถที่สิรู้ได้พี่น้องนอกจากวิชาที่เฮาร่ำเรียนมาสูตรไผสูตรมันเท่านั้นพี่น้องที่สิ พาเฮาไป ไกลใกล้ซ้ำใดอยู่กับครูบาอาจารย์ที่เฮาเรียนมา เนาะพี่น้องเนาะคือจังเฮาไปโรงเรียนเนี่ยพี่น้องนะครับ อาจารย์สอนดีก็ดีอาจารย์สอนไม่ดีเราก็ มันอยู่กับทำความเข้าใจเนาะ กับเฮาแน่เพิ่นแน่เนาะพี่น้องเนาะการทำความเข้าใจนี่พี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สอง นะครับ ชุดที่สองของพ่อใจดีพี่น้องที่สิจับให้พี่ให้น้อง นะครับ มีตัวไหนบ้างชุดที่สองเนาะ ชุดที่สอง9 2 9 3 9 5 9 7นี่คือแนวทางการจับคู่ของพ่อใจดีจับให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย พ่อใจดีให้พี่น้อง FC สมาชิก ไปพิจารณากันอีกเทื่อนึงเด้อ นะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกครั้งแรกพี่น้องนะครับคลิปแรกครั้งแรกพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปแรกครั้งแรก พิจารณาเอาเด้อนะครับ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีน้ำเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ นะครับสิ่งใดที่คอมเมนต์มาบ่ดีก็อย่าคอมเมนต์มาพี่น้องนะครับ เวลามันเข้าเฮาดีใจเวลาบ่เข้าเฮาอย่าเศร้าใจพี่น้องอ่ะใหญ่กันสู่คนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าคอมเมนต์เข้ามาสิ่งที่ไม่ดีนะครับมันจะเป็นภัยแก่ตัวเองนะครับเนาะนะครับคนอื่นเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเนาะตัวเองสร้างความเดือดร้อนเองมันจะเป็นภัยแก่ตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้งวดแรกครั้งแรกปีแรก งวดแรกของปี68พี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยกันสู่ผู้สุขคนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ